ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญสิบบาทที่มีราคากันนะครับ ผมจะไล่เรียงทุกอย่างนี้ครับในเรื่องของปีพศแล้วก็ในเรื่องของเหรียญที่หายากหาง่ายกัน พร้อมกับมาตอบคำถามของเพื่อนๆกับเหรียญพิเศษปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีคนสอบถามเข้ามานั้นจำนวนมากกับทางเพจของเราด้วยครับมาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญนะครับที่ผมจะให้ดูนะครับขออนุญาตซูมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เรื่องของเหรียญสิบบาทสองสีนะครับที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับ นะครับในส่วนของนะครับเอากันแค่ปีพศที่มีราคาแพงที่สุดขนาดนี้นะครับสำหรับเหรียญสิบบาทที่เป็นพระเศียรเล็กนะฮะคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดนะครับในวงการก็เล่นกันหลักล้านแล้วตอนนี้นะครับที่เป็นสภาพใหม่ๆมีการประเมินกันนะครับหรือว่ามีการประมูลกันเนี่ยนะครับสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียวใครเจอปีเดียวเนี่ยก็โอ้โหนะฮะคุ้มจริงๆจึงทำให้เกิดนะครับกระแสดราม่านะครับในเรื่องของการแปลงเหรียญครับปี สามสิบสาม นะครับนะฮะมีการปลอมแปลงเอาปี สามสิบเจ็ด มาตัดหางกันมากมายเหลือเกินครับเนื่องจากเหรียญน่ะมีราคาสูงนะครับจึงให้นะฮะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับอาจถือช่องทางตรงนี้มาหลอกนักสะสมมือใหม่เพราะฉะนั้นนักสะสมมือไหนก็นะครับระมัดระวังสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับรองลงมาในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับอีกปีหนึ่งนะครับที่มีมูลค่าสูงถึงหลักพันนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นสภาพสวยๆหน่อยนะครับสมมุติว่าใครมีนะครับเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นะครับสามารถที่จะส่งภาพประเมินราคากับทางเราได้นะครับรองลงมาอันดับที่สามครับทุกคนครับคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั้นนะครับตอนนี้ก็ยังพอหาได้หาเจออยู่นะครับราคายังไม่แรงเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านงานใช้มีเปล่งรัศมีในเหรียญนะฮะสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทเลยทีเดียวถือว่าเป็นราคาแรงจริงๆและอนาคตนั้นจะมีราคามากขึ้นนั่นเองครับทุกคนครับในเรื่องของตลาดนักสะสมต้องบอกกับทุกคนว่ามีขึ้นมีลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสภาพเศรษฐกิจการเล่นหานะครับในตลาดต่างๆเนี่ย Siam Channel จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้ทราบกันตลอดเวลานะครับเราอัปเดตนะครับรวดเร็วทันใจเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับเอาเลยนะครับผมนะครับผมจะพาทุกคน มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งมีเพื่อนๆเนี่ยนะครับส่งเข้ามานั้นมากมายเหลือเกินครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญปีอะไรนะครับที่ผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้กันนะครับขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตนะฮะอ่าเดี๋ยวซูมกล้องนิดนึงนะครับให้คมๆให้เพื่อนๆเห็นนิดนึงนะครับเหรียญที่ผมจะพูดถึงนะครับในเรื่องของเหรียญนี้ฮะ เหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับ เหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี่นะครับเหรียญสิบบาทนี่นะฮะมีนะครับข้อมูลการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญนะครับถือว่าไม่น้อยนะครับถ้าว่ากันแค่ปีพศนั้นคงยังไม่มีราคาในการรับซื้อหรือเล่นหากันอย่างแน่นอนก็เนื่องจากว่ามีราคามีขบวนการผลิตนั้นมากมายนะครับหลักร้อยล้านนี่ถือว่าเยอะแต่วันนี้ครับนักสะสมได้ส่งเหรียญลักษณะแบบนี้มาหาเราจำนวนมากครับเขาเรียกว่าเหรียญนะครับเนื้อเกินหรือว่าบล็อกแตกหรือเรียกกันง่ายๆในตลาดนักสะสมนั้นว่าเหรียญมีเรือนั่นเองครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญมีเรือนะครับผมต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการเล่นหานะครับไม่มีอะไรแน่นอนบางคนเขาชอบเขาก็เก็บนะครับเขามองว่าเป็นเหรียญที่สวยงามแบบนี้นะครับที่เป็นทั้งเรือใหญ่เรือเล็กนะฮะเรียกกันแต่จริงๆแล้วนะครับเป็นการบล็อกแตกขนาดใหญ่กับขนาดเล็กอยู่ในเหรียญนั่นเองครับอยู่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาจึงทำให้ทุกคนนั้นเรียกกันง่ายๆติดปากก็คือเหรียญมีเรือนั่นเองครับราคาเล่นหาขึ้นอยู่กับการเล่นหาดีครับไม่มีอะไรแน่นอนทางช่องของเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นแบบมีเรือแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นนะครับข้อมูลตรงนี้ผมขอตอบให้กับ เอฟ ซี ให้ทราบกันนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมจะมารับซื้อในวันนี้นะครับทุกคนครับเหรียญที่ผมจะมารับซื้อกับเพื่อนๆนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งแพงครับยิ่งใหญ่ยิ่งแพงครับยิ่งสวยยิ่งให้ราคาสูงครับคือเหรียญสิบบาทแบบนี้ครับ เหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับทาง Siam Channel ยินดีรับซื้อนะครับนะครับใครที่มีเหรียญลักษณะแบบนี้ด้านหน้านะครับเป็นเนื้อนิกเกิลวิ่งเข้ามาในวงทองเหลืองแบบนี้ครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าทุกคนมีแบบนี้ยินดีรับซื้อนะครับแต่นี่คือด้านหน้านะครับความพิเศษของเหรียญนี้ยังไม่จบแค่นี้ครับผมเชื่อว่าหลายคนได้เจอแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับทุกคนต้องบอกว่าเอ๊ะเป็นเหรียญชำรุดหรือเปล่าต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับซึ่งเป็นผลิตผิดพลาดแล้วก็ที่สำคัญคือนักสะสมชอบเก็บสะสมเพราะเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับเล่นหากันต่างราคานะฮะบางครั้งก็พุ่งลางกันสูงถึงหลักหมื่นก็มีเหมือนกันขึ้นอยู่จะเกิดขึ้นกับพศไหนแบบไหนหายากหาง่ายถ้าเกิดขึ้นในเหรียญกาญจนาภิเษกก็จะราคาสูงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับความพิเศษของเหรียญด้วยนะครับและก็ปีพศของเหรียญด้วยแต่วันนี้ครับผมจะให้ดูด้านหลังต่อเลยนะครับในเรื่องของเหรียญนี้นะนะครับทุกคนดูให้ดีนะครับเหรียญนี้มีขอบเฟืองหรือเปล่า Siam Channel ไปผ่าเหรียญมาหรือไม่ไม่ใช่นะครับเหรียญนี้ผมซื้อมานะครับผมซื้อมาจากเพื่อนๆทางบ้านครับเนี่ยฮะแบบนี้ก็เริ่มมีประประเมินราคาแล้วนะครับพลิกหลังกลับมาครับทุกคนครับดูลักษณะของเหรียญดีๆนะครับให้ท่านจดจำตรงนี้นะเพื่อนๆนะ นะครับจดจำตรงนี้ฮะตรงนี้ครับเป็นปีสี่เก้าเหมือนกันนะครับเป็นปีสี่เก้าเหมือนกันแต่ว่านะครับรูปแบบของเหรียญที่ต่างต่างจากเหรียญทั่วไปก็คือในเรื่องของมีเนื้อทองเหลืองนั้นวิ่งเข้ามาในเนื้อนิกเกิลแบบนี้ครับเป็นการผิดรูปผิดเหลี่ยมแบบนี้แต่เหรียญนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าหาไม่ได้ง่ายๆเท่าไหร่นะครับกว่าจะได้มาก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับนะครับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับทุกคนครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ